ไปกันต่อค่ะ ไปวงการเพลงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับศิลปิน getsunova นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินค่ะ ที่ได้รับกระแสการตอบรับ มีแฟนคลับมีคนรักเยอะมากๆ ปล่อยซิงเกิลไหนมาได้รับกระแสดีมากๆ เช่นกัน ล่าสุดค่ะเขาบอกว่ามีผลงานใหม่เรียบร้อยแล้วนะนี้จะมีความพิเศษอย่างไรบ้างอะไปฟังจากปากศิลปินกันค่ะ
ก็พวกเรา Getsunova เองก็ไม่ได้ปล่อยเพลงกันมานานมากพอสมควรเหมือนกันนะฮะก็กลับมาแล้วนะครับกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าไม่ต้องมีที่ที่ให้ฉันอยู่แต่ขอแค่มีฉันอยู่ก็พอ แค่พูดถูกก็
ท่องอยู่หลายวัน
น่าใช่ฮะเป็นชื่อที่ยาวที่สุดที่เราเคยแต่งมาครับผมเห็นช่วงนี้เขาฮิตเพลงชื่อยาวกันครับเห็นมี No One Else เขาชอบชื่อยาวๆ เราต้องลงแข่งบ้างอะไรอย่างงี้ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Spaceless ครับ ก็ที่มีชื่อภาษาอังกฤษเพราะเพลงนี้ครับเราได้ไปทำกับโปรดิวเซอร์ต่างชาติด้วยนะครับผมชื่อว่ามาร์ตินเฮนสันครับผมเป็นชาวสวีเดน ก็ ช่วงนั้นก็มีโน้ตกลับไปได้บินไปทำเพลงนี้ด้วยกันที่สวีเดนอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับเพราะว่ามาร์ตินเขาทำให้กับแบบวงล็อกยุคอะไรอะยุค legend เยอะๆอย่างเงี้ยอย่างพวก The Scorpion The Rasmus อะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเพลงช้านี่แหละเพลงช้าซึ้งๆในแบบฉบับ ของ Getsunova รุ่นแรกๆแล้วกันที่คนจะคุ้นเคย กับเราอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเพลงช้าแบบว่า แต่เป็นเพลงช้าที่มันมีความ positive อยู่นะมันไม่ได้เป็นเพลงช้าเศร้ามากๆเลยครับพูดถึง การที่แบบสมมติอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนที่เรา ไม่จำเป็นต้องแบบ เป็นที่หนึ่งของคนคนนั้นก็ได้แต่แบบแค่ให้คนเขารับรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เสมอนะเราไม่ว่าคุณจะให้เราอยู่ใน จุดไหนอะไรเงี้ยก็ ดีครับก็เป็นเพลงแบบเป็นเพลงช้าแบบเหมือนย้อนกลับไปฟัง Getsunova รุ่นแรกอะไรเงี้ย
แรงบันดาลใจก็มาจากพี่เนมครับผมเพราะว่าพี่เนมเนี่ยเขาพูดประโยคนี้ออกมาในสัมภาษณ์หนึ่ง ว่าแบบตอนนั้นเหมือนคำถามก็คือแบบเอ๊ะเห็นวง Getsunova อยู่ตรงไหนในวงการดนตรีไทยอะไรเงี้ยพี่เนมก็เหมือนพูดออกมาว่าแบบเนี่ยไม่ต้องมีที่ที่เราอยู่ก็ได้แต่ขอแค่มีเราอยู่ก็พออะไรเงี้ยผมก็แบบเชี่ยเท่ว่ะพระเอกว่ะ เลยเอาคำนี้แหละไป อะไรอะเรียกว่าพยายามทำออกมาให้มันเป็นเพลงออกมาไปตีความก่อนไปตีความว่ามันจะเป็นในโหมดของความรักเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องประมาณไหนนะเนี่ยมันน่าจะเป็นพระรองประมาณนี้แบบคอยอยู่ ได้ทุกที่แม้ว่าจะไม่มีที่เขาอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยก็เลยตกมาเป็นเพลงเพลงนี้ออกมาครับ
มันมีคำหนึ่งที่ผมได้ยินมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันจากคนรอบตัวหรืออะไรก็ตามคือ หายไปไหนอ่ะ เมื่อไหร่จะปล่อยเพลงใหม่ ผมได้ยินมานานแล้วเหมือนกันซึ่งในความรู้สึกเราคือเฮ้ย เราปล่อยนะคือเราก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตอย่างไรอยู่แต่แค่แบบคนอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าเพลงนั้นอาจจะไม่ได้ mass หรือประสบความสำเร็จที่สุดอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมมันเป็นในมุมนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็อยาก บอกทุกคนว่าเรากลับมาแล้วนะเรากลับมาปล่อยเพลงแล้วนะเราก็ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ จ้างได้ครับ <laughs> ตื่นเต้นนะ
เต้นไหม
สำหรับคราวนี้รู้สึกตื่นเต้นนะ
ทำหมูกระทะบนเวทีไหมคะ
โอ้คนละเรื่องเลยฮะ ไอตอนหมูกระทะนี่ตื่นเต้นเอ๊ะมันจะไหม้หรือยังวะอะไรเงี้ย โอ้ยตื่นเต้นแน่นอนมันก็ จริงๆผมว่าทุกครั้งแหละเนาะที่มีการปล่อยเพลงใหม่แล้วเราก็หวังว่าจะคนจะชอบกันหวังว่าคนจะติดตาม อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงเป็นอย่างนั้นเช่นกันกับเพลงนี้เหมือนกัน ครับ
อยากให้แฟนๆเขาฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ไง getsunova กลับมาแล้วอย่างที่ไปบอกอะแบบช่วงนี้หายไปไหนอะอยากให้เขารู้สึกว่าเชี่ยกลับมาแล้วนี่ไง เพลงที่เราแบบว่าเคยคุ้นเคยรสชาติที่เราคุ้นเคยกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นก็ดีใจมากๆแล้วครับ
ชื่อเพลงยาวคอนเซ็ปต์ก็ยาวยาวไปหมดนะคะแต่ว่าเพราะแน่นอนนะคะ